วสันต์จอมภักดี
คนไทยอ่ะ
แล้ว คนไทยอ่ะเราก็แบบช็อกเราไปเล่นที่โคราชล่าสุดเลยเล่นเสร็จเลยนะแล้วก็ลงมาจากเวทีปุ๊บแล้วก็มีน้องแก๊งเนี้ยคือน้องอ่ะเขาเป็นพ่อค้าร้าน My Buddy Shop ที่โคราชแล้วน้องก็แบบชอบวง H3F ด้วยก็เลยแบบ มาหาเราแล้วเขาก็เพิ่งได้ตัวนี้เลยแล้วเขาก็ใส่มาแล้วเพื่อนก็บอกว่าผมว่าพี่แม็กชอบตัวนี้แน่เลยของแบบ
อืม
เนี่ยของน้องเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องเขาก็แบบว่า โอ้แต่ผมยังไม่ขายดิพี่แม็กแต่พี่แม็กลองก่อนพอผมใส่ปุ๊บเป๊ะเลยแล้วเพื่อนมันก็แบบบิวกันว่าแบบมึงขายพี่เขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอามาเลยแล้วเราก็ไม่ได้อ่านพวกฟอนต์อะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่หรอกว่าแบบอ่านว่าอะไร แล้วเราก็มาอ่านดีๆแล้วว่า อ่านว่าวสันต์จอมภักดี
คนไทยอ่ะ
แล้ว คนไทยอ่ะเราก็แบบช็อกว่าแบบเฮ้ยนี่มันปักใหม่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นฟอนต์ที่แบบเหมือนพ่อค้าก็บอกว่าเอ้ยน่าจะ60อะไรอย่างเงี้ยฟอนต์ยาวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วปักที่นู่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ก็ถือว่าเป็น story ที่แบบวนเวียนกลับมา
ใช่วนเวียนกลับมาแต่ว่าแล้วก็ใคร
เออ เป็นการเดินทางอืม
ใช่ใครที่แบบ อยากรู้ ความจริงนะครับก็สามารถไปถามแทนผมได้นะครับ
เดี๋ยวมาบอกผมด้วย
<laughs> ก็เดี๋ยวให้อาจารย์เต๋าขึ้นเทคตรงนี้ว่าแบบว่าชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบ ไปถามเขาแทนผมก็ได้นะครับ
แท็กชื่อก็พอเออ
ใช่แท็กชื่อก็พอแต่ว่าแบบผมไม่กล้าถามเขาจริงเพราะว่าแบบเกรงใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
เออเกรงใจ อืม